สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอเชิญชมความงามของดอกไม้อยู่ Winter Garden จ้า เขาเจ้าสิจัดเป็นชั้นๆ เนาะ ชั้นล่างนี้ก็เป็นเครือ เป็นเครือ เป็นใบเล็กๆ ชั้นนี้เป็นดอกไม้ประดับสีแดง ถัดขึ้นไปอีก ก็จะมีแบบนี้นะคะ แบบสีเหลืองก็มี ถัดขึ้นไปอีกก็เป็นพริกค่ะ พริกสีส้มค่ะ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามมากๆ เลยค่ะ แล้วก็ยาวไปนู่นนะคะทุกคน ยาวไปนู่น สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะทุกคน
Sehen Sie? Sehr, sehr heiß, sehr praktisch für Sie. Für Sie war ich, wenn ich die angeschaut war, hier war mit 25.
เบิ่งดอกนี่ ดอกแดงๆ นี่ บ่แม่นกุหลาบเด้พี่น้อง เป็นดอก บ่รู้ว่าชื่อหยัง อุ้ย งามคัก เบิ่งแหน่ มันเป็นใบแบบนี้จ้ะ ใบคล้ายๆ ใบหม่อนจ้ะพี่น้อง มีขนจักหน่อย ใบของเขา ดอกของเขาก็ออกมา มันงามคัก อันนี้คล้ายๆ ดอกสมุดเนาะ อันนี้คล้ายๆ ต้นบักกีตู ผักอีตู่จ้ะ หอมจ้ะ มีกลิ่นหอม ใบเล็กๆ ดอกสีม่วงอ่อน ถัดมาเด้อพี่น้อง ก็คือเก่าค่ะ ส่วนบักพริกนี่ก็เป็นแบบบักพริกสีส้ม ก่อนที่ส้ม ก่อนสิเขาสินั่นเขาก็เป็นสีเขียวจ้ะ อันนี้คิดว่ากินได้ แล้วก็เป็นพริกประดับได้ ประดับไว้เยอะเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ขอเชิญชมความงามของดอกไม้นานาพันธุ์เนาะ ดอกไม้ประดับค่ะ เอาว่าเบิ่งดอกไม้ค่ะมื้อนี้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจแหน่เด้อจ้า ฝากถึง AI ช่วยดันด้วย New Creator จ้า ช่องเล็กๆ จ้า พาเที่ยว พากินพี่น้อง โอเค ขอเชิญชมต่อค่ะ ค่ะพี่น้อง นอกจากไอ้ด้านนี้แล้วเนาะ มันก็จะยาวไปนู่นเนาะ เขาเจ้าก็จะปลูกสลับกันไปค่ะ อันนี้ก็ทางออกเนาะ มาถึงตรงนี้นะคะ ก็ประตูเนาะ ประตูทางออกทะลุไป แล้วฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็อันนี้เนาะ ก็เป็นหนองน้ำเนาะ แล้วก็อีกตึกหนึ่งนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะคะ แล้วก็พริกเยอะเหมือนกัน นี่ค่ะ พริกสีส้ม สีส้ม เป็นพริกประดับเนาะ สวยๆ พี่น้องมึง ลงทุนอย่างคักเลยที่พี่น้องเนี่ย เพื่อให้ประชาชนได้มีความสุขมารับชมค่ะ สถานที่เพาะนะพี่น้อง เพาะต้นไม้เนี่ย ก็จะสิเปลี่ยนไปตามฤดูกาลค่ะ อันไหนที่มันออกดอกออกผลดีช่วงไหนก็จะเปลี่ยนนะคะ จะไม่ซ้ำกันนะคะ แต่ละช่วงของประมาณ 2 ถึง 3 เดือนก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ